สวัสดีครับ ก็อยู่กับ Oyeye เหมือนเดิมท่านผู้ชม อ่ะ กู้ระเบิดครับ เก้าร้อยไป ผ่าศูนย์กลางไปก่อนท่านผู้ชม เอาก่อนเลยแล้วกัน <laughs> เกือบไปเมื่อกี้ โอเคครับ สองพันสองร้อยสามสิบสองเลยครับท่านผู้ชมมาก่อนป่ะ พันสามก็เอามาดีครับท่านผู้ชม พันสามเก้าสิบห้าตอนนี้บวกมา สิบหกเค แล้วนะท่านผู้ชม ไปไวครับ ติดรอบนอกไปก่อน อ่ะ สองพันสี่ครับท่านผู้ชมสวยงาม หมื่นแปดท่านผู้ชม สองพันสี่อีกทีครับท่านผู้ชม สิบเก้าเค นะ เอาเรื่องอยู่สวยๆ ก็ เล่นสลับไปก่อนท่านผู้ชม รอบนี้เล่นสลับนะ โอเค พันแปดสวยงามนะครับ ยี่สิบเค แล้วนะท่านผู้ชม โอ้โห โดนเลยครับท่านผู้ชมรอบนี้ รอบนี้โดนเลยครับ อือหือ โดน โดนทีๆเลยนะ เอาสัก ยี่สิบเค น่ะ น่าจะพอแล้วล่ะท่านผู้ชม ยี่สิบเค นี่น่าจะพอนะ อ่ะ ก็เอาเป็นตัว N ก่อนท่านผู้ชม โอเค ยี่สิบเค ครับท่านผู้ชม พอได้ พอได้ อ่ะ ขยับลงดิท่านผู้ชม เอาสองร้อยเนี่ยเข้าดัน อื้อหือ โดนเลยว่ะท่านผู้ชม อ่ะ เพ่นเลยครับท่านผู้ชม <laughs> จบที่ ยี่สิบเค นะครับ ถือว่าบวกสวยๆงามๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ